โอ้โห วันนี้เป็นพระเอกเลยครับเวน่อม
ครับ ลัคกี้บันเทิง
ลัคกี้บันเทิงวันนี้ชกเป็นพระเอกเลยเนี่ย
แข้งซ้ายทำงานเมื่อกี้นะครับผม
อ่าฮะ
ดูได้หัวใจครับลดเยอะตอนเช้า
ฮะ ลดเยอะครับ
ลดเยอะครับ
กี่ปอนด์ได้ครับผม
ลดไปกี่ปอนด์ครับ
4 ปอนด์ครับ
4 ปอนด์เลย
4 เลยอะโอ้โหนี่ถึงจะต่อยประคองวะเนี่ย
ครับหัวใจล้วนๆใจล้วนๆ
ทะลุไป10 โมง
ล่ะ
แล้วนัดชิงจะน้ำหนักจะเพิ่มขึ้นว่าไงครับ
น่าจะเพิ่มมาปอนด์หนึ่งครับ
แล้วเราจะไหวไหมเนี่ย
น่าจะไหวครับเพราะวันนี้มัน117ไง
ไหวไหม เอาล่ะเป็นไงต่อยไปโหยไหม
มา 118
หมดปลายหมดเนี่ยยกสี่ครับ
หมดเหมือนกันใช่ไหมโอ้ขนาดหมดเนี่ยดักแข้งซ้ายเขาแรงเหลือเกินเนี่ย
เตะราคา
โอ้โหว่าขาดตรงยกสี่ ขาดตรงหมด
ยกสี่ครับยกสี่
ตอนบอกแต่ว่าน้องมวยบอกหมดยกสี่ แต่ยกสี่รอบเขาก็ ขาดเลย
ยืน
มั่นใจได้แรกเลยป่ะ
ก็ ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ครับลดเยอะตอนเช้า
อ๋อไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ไม่มั่นใจนะ
พอปล่อยตัวมาเราก็เป็นรองอีกนะที่มันเป็น
แต่
ลองเยอะครับลอง
ต่อเราเป็นรองกลางยก
3-1
ฮะ
แต่ก็มาได้
3-1
อ๋อ
ครับ
มาด้วยหัวใจล้วนๆเลย
หัวใจล้วนๆครับ
ต้นยกนี่เขาก็เข้าเป้าหลายดอกอยู่เหมือนกันนะตอนนั้นหวั่นใจไหม
ไม่ครับเพราะว่า ไม่เร่งครับเรายังไม่เร่งเราลดเยอะ
อืม
อืม
บริหารแรงได้นะ
ก็ดู ท่าทีก่อน แล้วค่อยๆแก้เกมเอา
อืม อืม
เป็นไงบ้างวันนี้โอ้โหเข็มขัดนี่ครึ่งเส้นแล้วอยู่ในมือเราเนี่ย
มาไกลแล้วครับมาไกลแล้ว
มาไกลแล้ว
ลองแชมป์แล้วใช่ไหมลองแชมป์แล้ว
ไอ้อย่างนี้ดีกว่าเจอกับคู่ชิงเนี่ยเจอกับ
เคยเจอกันยังคุณ
ไอ้ก้องภพเนี่ยเป็นไง
ยัง
ไม่เคยเจอกันด้วยไหม
ไม่เคยเจอใช่ไหม
ไม่เคยเจอ
เขาบอกเขาไร้พ่ายนะ
นี่ก็ไรไป
นี่ก็เหมือนกัน
เราก็ไร้พ่ายเหมือนกัน
อ๋อเนี่ยสุดยอดเหมือนกัน
โอเค
เอาล่ะมีคนแพ้คนหนึ่งแน่แล้ว
แล้วเคยดูเขาต่อยใช่ไหม
ดูอยู่ตลอด
แล้วเป็นไง รูปปากป่ะ
กูชอบอะไรน่ากลัวมั้งครับ
แข็งแรงครับ
ฮะ
แข็งแรงครับแข็งแรง
แข็งแรงอ่ะอ๋อคิดว่ารูปปาก
แข็งแรงโตๆด้วย
มีอะไรหนักใจไหม
ล่ะ
ก็นิดนึงครับ
นิดหนึ่งอ่ะ
ลูกเขาแข็งแรงเขาใหญ่ครับ
แข็งแรงนะ
อ๋อ
วันนี้เนี่ยเราให้คะแนนตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์
ยังไม่ดีเท่าไหร่ครับ
ยังไม่ดีเท่าไหร่
อยากกลับไปแก้อะไรบ้าง
หลายอย่าง
อะไรที่เรารู้สึกว่าโอ้ต้องปรับด่วนเลย
เรื่องน้ำหนัก
เรื่องน้ำหนักเอาแล้วจะทำยังไงเรื่องน้ำหนัก
น้ำหนักทำได้ครับ
เพิ่มมาปอนด์ไปแล้ว 18
ทำได้
ทำได้แน่นอน
118
18คิดว่าได้ไหมน้องชาย
อ๋อ
ทำได้แน่นอนครับ
ลำบากไหมต้องได้นะ
คือทำได้เนี่ยทำได้คราวนี้ทำได้แบบ
ได้ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
แต่
มี
ครับ
ว่า
แรงหรือเปล่า
มี
มีนะเพราะวันนี้ต่อยเหมือนต่อยประคองวะเนี่ย
ใช่ครับ
ต่อยแบบประคองประคองนะ
ผิวอย่างเดียวเลยผิว
เพราะเราสังเกตดูแบบไม่กล้าปะทะ
เขาใหญ่เนาะเขาใหญ่
ใช่ไหม รู้ว่าถ้าปะทะเราจะหมด
เขาใหญ่ครับ ใช่
แล้วดูกล้องพบต่อยนี่เป็นไง
น่ากลัวอยู่แล้วแข็งแรงครับ
เตรียมจะต่อยแบบไหน
ก็ ไปเรื่อยๆครับ
ก็ไปดูศึกษาเทป
ออกไปเรื่อย
ครับไปเรื่อยๆไปเลย
อีกครั้งหนึ่งแล้วก็แก้เกมกันนะครับ
ก็ว่ากันไปตามเกม
โอ้ตาม
อาชีพเท่าไหร่วันนี้น้องชาย
อาชีพ70,000
70,000 บาท
แล้วชิงชนะเลิศอีก
ล้าน
600,000
600,000
อาชีพล่วงหน้า100,000ครับ
100,000แล้ว
ชิงล่วงหน้า100,000
รางวัลนี้เท่าไหร่นะเจ๋งรอบนี้
เขาบอกว่าชนะเลิศ
รางวัล 500,000
500,000 600,000ก็ชนะ
600,000ไม่ใช่เหรอ
600,000
ก็ให้ 600,000ก็รวม
มาเรียกมา
รางวัลชนะ 600,000
ก็เป็น 700,000
อาชีพ 100,000 700,000
700,000 ยังต่ำ700,000นะถ้าชนะไปหน้า
ยังต่ำ
เหยียบล้านนะชนะนะเหยียบล้านแน่เศรษฐีย่อยๆแล้ว
700,000 นะ โอ้โห คิดล่วงหน้าจะเอาตังค์ไปทำอะไร
บริจาค
ฮะ
พาไป
ใช้จ่ายให้พ่อให้แม่สร้างบ้าน
ส่ง น้องเรียนครับพอดีน้องเขาเรียน
ให้
อ๋อน้องเรียน
หนังสือ
น้องส่งน้องเรียน
อ๋อ ต้องเอาให้ได้นะ
กตัญญูครับ
อาจารย์อยู่โอเค
จากจังหวัดไหนครับเนี่ย
ครับ
สงขลาออกปากใต้
อ่า โอเคอ่ะ
วันนี้จะขอบคุณใครบ้าง
ก็ขอบคุณพี่อุ้มขอบคุณพี่เบียร์ขอบคุณทุกๆคนเลยครับที่ อยู่เบื้องหลังที่คอยสนับสนุนครับ
อืม
อ๋อ
จะฝากบอกอะไร FC ไหมสร้างความมั่นใจไปหน้าหน่อย
ฝากเชียร์ฝากเป็นแรงใจนะครับไฟหน้า
แชมป์แน่นอน
แชมป์แน่ครับ
ติดตามนะครับ
ตอนนี้อยู่ในมือเราครึ่งเส้นแล้วนะ
เอาให้ได้นะ เอาใจเชียร์ให้ได้ 700,000
โอเค
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ